สวัสดีครับวันนี้พามาดูผลงานการสกรีนเสื้อของร้านเรานะครับสำหรับงานวันนี้จะเป็นงาน DFT นะครับ Digital Film Transfer นะครับคือเป็นงานสกรีนแบบ 3 มิตินะครับโดยลูกค้า ทีม KT กระท่อมนะครับสั่งทำเสื้อกับเรานะครับโดยใส่โลโก้ที่หน้าอกด้านซ้ายนะครับนี่นะครับโลโก้ของลูกค้าที่สั่งมานะครับเป็น KT กระท่อมแล้วก็มีรูปใบกระท่อมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากสั่งทำเสื้ออยากปักสกรีนเสื้ออยาก สั่งตัดเสื้อก็สั่งกับเราได้นะครับรับรองราคาไม่แพงนะครับเสื้อสวยๆโลโก้สวยๆสั่งทำกับเราได้นะครับ นี่นะครับลูกค้าสั่งเป็นโลโก้ของตัวเองนะครับสามารถโปรโมทโฆษณาร้านของตัวเองได้นะครับ นี่นะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับโทร 0982619889 หรือ Line ID man89889 โปรดติดตามทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ